สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูกระหล่ำปลีนะคะ นี่ค่ะ เริ่ม เริ่มออกหัวแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ทยอย มีอยู่ประมาณสิบกว่ากระถางค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็อันนู้น กระหล่ำปลีนี่เขาชอบแสงแดดนะคะ เพราะว่ามันจะมีอยู่กระถางหนึ่งที่ ที่หลบอยู่ในร่มๆไม่ค่อยได้โดนแดด โดนแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ช่วงเช้าแดดอ่อนๆ แล้วก็ทั้งวันไม่โดนแดด ปรากฏว่า <laughs> ต้นเล็กสุดเลย แล้วก็เขาจะ ยืดหาแสงนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็มีช่วงที่ออกหัว มันจะมีบางกระถาง อย่างเนี้ย มี มีอยู่สามกระถาง อันนี้นะคะ อันนี้ใหญ่สุดเลย พี่ใหญ่ แล้วก็อีกอันนึง นี่ นู่น หนึ่ง สอง สาม สามอันนี้มันจะมีลักษณะเห็นไหมคะ ตรง ตรงที่เขาออกหัว มันจะขอบใบเป็น เป็น เป็นสีไม่ไหม้สีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ห่อจับอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ๊ะ มันเป็นโรคอะไรนะ ก็เลยไปเซิร์ชดูใน Google อะค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเกิดจากการที่สารอาหารไม่สมดุล ตัว P ตัว K หรืออะไรเนี่ย เอ็น พี เค ใช่ไหม ไม่ ไม่สมดุล ก็ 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 ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ เพราะว่า อันนี้นี่เก่งปลูกเนี่ย ส่วนใหญ่เก่งจะใส่ดินหมักกับขี้วัว แล้วก็ราดน้ำหมักขี้วัวค่ะ ที่บำรุงอยู่นะคะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนบ้างนะคะ นมไข่อย่างเงี้ยค่ะ ให้บ้าง ถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ให้บ้าง แต่ว่า ก็เริ่มดีใจ ว่ามันหายแล้ว ด้านในมันหายแล้ว ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ย หัวมันจะไม่แน่นนะคะ จาก จากข้อมูลที่เขาบอกเนาะ หัว หัวเขาจะห่อไม่แน่น แต่อันนี้เริ่มหายแล้วค่ะ ข้างในไม่ ไม่มีนะคะ ใบไหนๆ แอบดู <laughs> แอบดูทุกคืน เริ่มดีขึ้น ดีขึ้น เนี่ยค่ะ อันนี้นี่ชุดนี้อายุ แปดสิบวันแล้วค่ะ หกสิบแปดสิบวันละ เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ ก็ปลูกไปศึกษาไปก็ ก็เลยอาจจะแบบ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่เขาไม่โดนแดดและเล็กที่สุดนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ เล็กสุดเลย ไม่โดนแดด แล้วเขาพยายามที่จะสูงขึ้นเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะหาแสง หาแสงแดด วันนี้ก็เลยย้ายมาไว้ด้านหน้า เดี๋ยวอาจจะมีอาการสลดนะเนี่ย เพราะเขาต้องปรับตัวจากที่ไม่เคยเจอแสงนะ อยู่ๆก็มาเจอแสง อาจจะมีการสลดบ้าง ไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ นี่คือกระหล่ำปีที่ปลูกครั้งแรกนะคะ สิบกว่าต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ